สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายราญพามาเบิ่งสวนพริกเนาะจ้า ตอนมืดแล้วจ้า ยายราญก็ขี่รถออกมานาเนาะจ้า มาสวนพริกนานอกบ้านบ่ไกลบ้านจ้า ขี่รถประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วนี่จ้า พริกรุ่นที่สองเด้อจ้านี่ ปลูกเป็นรุ่นที่สองได้ออกช่วงปีใหม่แน่นอนเลยจ้านี่ก็รอลุ้นราคาคือเก่าละจ้า เป็นหยังยายราญจั่งออกมาช่วงนี้เนาะจ้า เพราะว่าเฮาได้พ่นยาไว้เนาะจ้า ฉีดพ่นยาไว้ตอนเย็น ยาฆ่าหนอนเนาะจ้า แล้วก็ยาไล่แมลง มาเบิ่งว่ายาที่เฮาใช้นั่นสิได้ผลบ่เนาะจ้า ได้ผลอยู่จ้า บ่มีแมลงบินแล้วค่ะ บ่มีหนอนเนาะจ้า นี่ ช่วงปีใหม่ได้ออกเนาะจ้า เพิ่นกลับมาจากทำงาน เพิ่นก็สิซื้อไปกินอยู่ไอ้ต่างจังหวัดนี่